สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ เราได้ไปแล้วค่ะวันนี้ เกือบบ่ได้ไปอีกพี่น้องเกือบแม่นเขาเจ้า cancel ตุข่อยอีก โอ้ใช่ไหมคะ เกือบไม่ได้ไปเมืองไทยวันนี้โชคดีมากเลยค่ะ อันเขาเจ้าแบบว่าได้ตั๋วเครื่องบินแล้วเพราะตั้งแต่สิเข้าเช็คอินเอากระเป๋าเข้าเช็คอินที่กระเป๋าเข้าทางเข้าได้ไหมพี่น้อง เขาบ่ให้ตู้ข่อยเข้าเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นตั๋วเก่าของวันที่10ต้องไปที่เคาน์เตอร์ใหม่ ให้เขาทำ ticket ให้ใหม่เพราะตั้งแต่กลับย้อนกลับมาเฮ็ด ticket ให้ใหม่รอ2 ชั่วโมง โอ้นึกว่ามันสิบ่ได้ไป คนหลายหลาย คนเยอะไหมคะ
แม่นั่งจริงเหรอ
อ่ะให้แม่นั่งเลยหนู
ไม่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 
อ่ะ
อยากไปนั่ง
มามากินเลยค่ะ มาเลยค่ะ
บอกว่าอยากไปนั่ง
หนูได้น้ำอัญชันอร่อยมาก หนูกินเลยยังน้ำอัญชัน
สวัสดีครับได้น้ำยังครับ
ได้น้ำหรือยังคะ น้ำอัญชัน กินน้ำอัญชันนะอร่อยมาก หนูเอาน้ำอัญชัน
ได้ครับ ผมเลือกอาหารให้น้องแบบไม่เผ็ดแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าอยากจะเป็นกุ้ง red curry ดีครับ
เอาหนูชอบเผ็ดไหม เอาเผ็ดหรือไม่
แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับเป็นแบบ
เขากินได้ค่ะ
กินได้เอาเป็นอาหารไทยดีกว่านะครับมีข้าวนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเคค่ะ ค่ะเอาอาหารไทยดีกว่าลูก
เป็นอาหาร นะครับ
นางกินเผ็ดได้ค่ะ
ครับโอเคเพราะว่าแบบเมื่อกี้มาถามแล้วน้องไม่ตอบก็เลย
<laughs> หนูฟังไทยรู้เรื่องไหม รู้เรื่องหนูตอบเลยหนูไม่ต้องอายนะคะ หนูพูดเลยภาษาไทยหนูก็พูดได้ กินเผ็ดได้เว้าอีสานก็ได้เว้ากับเพื่อนไปเลยเว้าอีสานก็เว้าไปนำโอเค
เออ
อืมเก็บบ่ได้ไปนะมื้อนี้ <laughs>
<laughs> ได้เลยครับพี่เป็นคนไทยเหมือนกันพูดกับพี่ได้เลยนะถ้าเหงาเหงา
เออ จ้ะ อืม
พี่ชื่อพี่เอฟนะครับ
พี่เอฟพี่เอฟครับขอบคุณครับพี่เอฟ
ครับ
<laughs> ดีใจได้ไปวันนี้
<laughs> ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เมื่อวาน เราไม่ได้ไปเมื่อวาน <laughs>
เมื่อวานเสียใช่เอาใช่ เออโชคดีแล้วค่ะ
โชคดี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 